คุณพร้อมจะสัมผัสความเร็ว ความคล่องตัว และสไตล์ที่เหนือชั้นไปกับรถจักรยานยนต์ที่จะทำให้คุณตื่นเต้นทุกครั้งที่ขี่หรือยัง ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review หากคุณเป็นผู้ชมใหม่อย่าลืมกดสมัครสมาชิกเพื่อไม่พลาดรีวิวสุดพิเศษของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ New 2026 Honda Wave 110i Red รถจักรยานยนต์ที่รวมทุกความสะดวกสบาย ความประหยัดและความทันสมัยเข้าด้วยกัน เริ่มต้นด้วยการพูดถึงดีไซน์ของ Honda Wave 110i 2026 สีแดงที่โดดเด่นสะดุดตาด้วยสีแดงสดที่ให้ความรู้สึกพลังงานและความสนุกสนาน เส้นสายตัวถังเรียบง่ายแต่มีสไตล์ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความคล่องตัวและต้องการความทันสมัยในทุกการขับขี่ ตัวรถถูกออกแบบให้มีความเพรียวบางและน้ำหนักเบา ช่วยให้การบังคับรถในเมืองหนาแน่นเป็นเรื่องง่าย แม้ในซอยแคบหรือการจราจรติดขัด ในส่วนของด้านหน้าไฟหน้าดีไซน์ใหม่สวยงามและสว่างชัดเจน ช่วยให้การขับขี่ในเวลากลางคืนมั่นใจยิ่งขึ้น กระจกมองหลังและแฮนด์จับถูกจัดวางให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่ ทำให้การควบคุมรถเป็นธรรมชาติและสะดวกสบายมากขึ้น หน้าปัดดิจิทัลแสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วระยะทางและระดับน้ำมันช่วยให้ผู้ขับขี่ติดตามข้อมูลสำคัญได้ง่าย ด้านข้างของ Honda Wave 110i 2026 โดดเด่นด้วยชุดล้อดีไซน์ทันสมัยและระบบกันสะเทือนคุณภาพสูง น้ำหนักรถเบาแต่แข็งแรงทำให้สามารถซอกแซกในเมืองได้อย่างคล่องตัว ตัวเบาะนั่งออกแบบให้รองรับทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อน เบาะนุ่มนั่งสบายแม้ขี่ระยะทางไกล มือจับด้านหลังช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับผู้ซ้อน เครื่องยนต์ของ Wave 110i เป็นเครื่องยนต์แบบ 110 cc 4 จังหวะประหยัดน้ำมันและให้แรงบิดดีเยี่ยมสำหรับการใช้งานในเมือง การสตาร์ทติดง่ายด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าและมีสตาร์ทเท้าสำรองทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ ระบบเกียร์อัตโนมัติและคอลัตเบา ช่วยให้ขับขี่ในเมืองง่ายและนุ่มนวล การประหยัดน้ำมันเป็นจุดเด่นที่ผู้ขับขี่หลายคนต้องชื่นชม ทำให้การเดินทางประจำวันไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ด้านหลังของรถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์สวยงามช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน สัญญาณเลี้ยวชัดเจนแข็งแรงทนทานและตำแหน่งวางเท้าผู้ซ้อนถูกออกแบบให้สะดวกสบาย ทำให้การเดินทางระยะสั้นหรือระยะไกลเป็นเรื่องสนุกและผ่อนคลาย อีกจุดที่น่าสนใจคือระบบเบรกที่ให้ความมั่นใจทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เบรกดิสหน้าและดรัมหลังช่วยให้หยุดรถได้อย่างปลอดภัยแม้ในสภาพถนนเปียกหรือขรุขระ นอกจากนี้ Honda Wave 110i 2026 ยังมาพร้อมถังน้ำมันขนาด 4.2 ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ระยะทางยาวโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ความสะดวกสบายอีกจุดคือช่องเก็บของใต้เบาะสามารถเก็บหมวกกันน็อกหรือของใช้เล็กๆ น้อยๆ ได้เหมาะสำหรับชีวิตประจำวันของผู้ขับขี่ที่ต้องการความคล่องตัวและการจัดเก็บที่ง่ายดาย นอกจากนี้การบำรุงรักษาก็ง่ายและค่าใช้จ่ายต่ำ ทำให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุง สำหรับการขับขี่ในเมือง Honda Wave 110i 2026 สีแดงเป็นตัวเลือกที่ลงตัวการบังคับรถคล่องตัวไม่ว่าจะเป็นการซอกแซกในซอยแคบ หรือขี่ในเส้นทางจราจรหนาแน่นแฮนด์รถตอบสนองดีและน้ำหนักเบา ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกสนุกและมั่นใจทุกครั้งที่ขี่ ในเรื่องของราคา Honda Wave 110i 2026 สีแดงในไทยคุ้มค่าและเข้าถึงง่ายเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นขี่ประจำวันหรือผู้ที่ชื่นชอบความคล่องตัวและสไตล์ในชีวิตประจำวัน รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งความประหยัด ความสะดวกสบายและดีไซน์ทันสมัย สุดท้ายนี้หากคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ครบเครื่อง ทั้งสไตล์สีสันเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันและความคล่องตัว Honda Wave 110i 2026 สีแดงเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review อีกครั้งอย่าลืมกดสมัครสมาชิกเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดและอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของรถจักรยานยนต์ในปี 2026 คุณจะได้สัมผัสทั้งความสวยงามของดีไซน์ ความสะดวกสบายของฟีเจอร์ และความคุ้มค่าของเครื่องยนต์ในทุกการขับขี่ การเลือก Honda Wave 110i 2026 สีแดงจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นสนุกขึ้นและเต็มไปด้วยความคล่องตัวทุกเส้นทาง